สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูจะมาสอนการทำดอกไม้แฟนซีนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยดอกไม้ขนาด3เซนนะครับแล้วก็ดอกไม้5เซนซึ่งวันนี้ครูจะมาสอนการหยอดโดยที่ครูจะสอนดอกไม้ทั้งหมด5ชนิดนะครับคือเริ่มต้น ที่ดอกกุหลาบนะครับเป็นขนาด3เซน ดอกลีลาวดี ดอก บ๊วย ดอกทานตะวันครับแล้วก็ดอกกล้วยไม้นะครับ ซึ่งวิธีการหยอดนะครับจะมีทั้งขนาด3เซนและ5เซนก็จะมีวิธีการหยอดที่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะครับก็จะมีพิมพ์ดอกไม้เป็นขนาด3เซนนะครับคือตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีพิมพ์ดอกไม้ขนาด5เซนก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีผสมอาหารนะครับสี ของครูจะใช้สีตาตัวนี้นะครับก็คือสีเนี้ยแล้วแต่เราเลยว่าเราจะชอบสีอะไรก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความที่เราชอบเลยครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหลอดหยดนะครับตัวนี้ หลอดหยดตัวนี้เอาไว้สำหรับ ดูดสีด้วยแล้วก็ดูดวุ้นสำหรับหยอดในพื้นที่เล็กๆครับ ครับอุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ครับสำหรับวิธีการทำนะครับเริ่มต้นด้วยการเราจะกรอง น้ำกะทินะครับที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วเราจะเอาเฉพาะน้ำกะทิอย่างเดียวครับเราจะไม่เอาผงเราจะไม่เอาตัวเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับ นี่ เราก็จะกรองเนื้อออกครับ เมื่อเราได้น้ำกะทิเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มต้นการหยอดนะครับซึ่งวิธีการหยอดนะครับการหยอดขนาด3เซนและ5เซนจะเหมือนกันโดยการหยอดหลักๆจะมีด้วยกันอยู่2วิธีนะครับ ถ้าเป็นตัวดอกกุหลาบดอกลีลาวดีตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัว ดอกบ๊วยจะใช้วิธีการหยอดที่ลักษณะเหมือนกันก็คือครูจะใส่น้ำกะทิก่อนแล้วก็เอากะทิที่ผสมสีหยอดตามลงไปนะครับส่วนวิธีที่2ก็คือการหยอดเป็นชั้นๆนะครับก็ครูก็จะหยอดส่วนเกสรก่อนแล้วก็รอให้เขาเซตตัวดีแล้วก็หยอดทับไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนจะให้แยกชั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับการเริ่มทำครับเราก็จะเอาวุ้นกะทิมาผสมสีก่อนนะครับโอเคเราจะผสมสีนะครับวิธีการหยดก็คือเราจะดึงสีขึ้นมานะครับเราจะเริ่มหยดกันที่1 ถึง 2หยดก่อนนะครับ1 2สีนี้คือตามใจชอบเลยครับว่าจะเอาสีเข้มสีอ่อนนะครับพอหยดเสร็จปุ๊บเราก็จะคนให้เข้ากัน นี่ครับ ประมาณนี้ เมื่อสีเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปหยอดกันที่ตัวดอกไม้ต่อเลยครับครับเราวิธีการหยอดนะครับเราจะใส่สีขาวก่อนนะครับประมาณครึ่งดอกแบบนี้ ครึ่งดอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีที่เราผสมแล้วนะครับหยอดให้สูงๆนะครับสีก็จะแตกกระจายเราจะใส่เกือบเต็มนะครับ อันนี้เราจะหยอดดอกกุหลาบอย่างเดียวนะครับอย่างละครึ่งดอก โอเคเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับดอกกุหลาบต่อไปนะครับครูจะสอนหยอดดอกลีลาวดีนะครับก็จะหยอดเหมือนกับดอกกุหลาบเลยเราจะใส่สีขาวก่อนแล้วก็ตามด้วยสีซึ่งสีก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับแต่วันนี้ครูจะใช้สีฟ้าในการทำครับครับเมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหยอดด้วยสีขาวก่อนนะครับสีขาว แล้วก็ตามด้วยสีฟ้าครับ เราจะไม่ต้องรอให้เขาเซตตัวครับหยอดไปได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วครับต่อไปนะครับเราก็จะมาหยอดกันที่ดอกบ๊วยครับเป็นขนาด3เซนซึ่งดอกบ๊วยเนี้ยเราจะแตกต่างกับกุหลาบกับลีลาวดีที่เราหยอดมาเราจะใส่สีก่อนแล้วก็ตามด้วยสีขาวครับเพื่อให้ตัวสีล้อมอยู่ข้างนอกดอกบ๊วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับครับสำหรับดอกบ๊วยนะครับครูก็จะใส่สีก่อนครับ ใส่สีก่อนเลยสีก็ตามชอบเลยครับเอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบมาตามด้วยสีขาว โอเค เรียบร้อยแล้วครับครับต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกทานตะวันนะครับคือตัวนี้วิธีการหยอดนะครับครูจะเริ่มหยอดกันที่เกสรก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย ตัวกลีบดอกของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับสำหรับดอกทานตะวันนะครับวันนี้ครูจะใช้เกสรเป็นดอกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัวดอกจะเป็นสีเหลืองนะครับที่การหยอดนะครับเราก็จะบีบนี้ก่อนแล้วก็ดึงสีน้ำตาลนะครับหยอดตามรูนะครับตามเกสรตามรูปของเขาเลยนะครับหยอดเป็นวงกลม เพื่อให้เขาเป็นเกสรนะครับตอนนี้ เมื่อเราหยอดแล้วเราต้องรอให้เขาเซตตัวนะครับเราก็จะมาผสมสีเหลืองต่อเลยนะครับเพื่อเทดอกนะครับ นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มเซตตัวแล้ว เหมือนเขาแข็งตัวแล้ว เราก็จะหยอดสีเหลืองตามไปเลยนะครับ เราจะหยอดประมาณครึ่งดอกนะครับ เราจะไม่หยอดเต็มนะครับ เพราะเราต้องเหลือส่วนที่ไปประสานอีก โอเค ครับสำหรับต่อไปนะครับครูจะสอนหยอดดอกกล้วยไม้นะครับ ซึ่งดอกกล้วยไม้เนี่ยวิธีการหยอดก็จะเริ่มต้นหยอดที่เกสรก่อนนะครับ เมื่อเกสรเซตตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะหยอดตัวดอกตัวกลีบของกล้วยไม้ครับแต่มาดูกันครับว่าหยอดยังไงครับ ครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะผสมกะทิผสมด้วยสีเหลืองครับเพื่อหยอดเป็นเกสรนะครับ ก็หยอดตามพื้นที่ของเกสรเลยจะมีอยู่3จุดด้วยกัน 1 2 3 ตัวนี้ครับ จะมี3กลีบนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของดอกนะครับ ซึ่งตัวนี้เราต้องรอให้เขาเซตตัวก่อนนะครับ อันนี้เขาเซตตัวแล้วนะครับ เราก็จะมาตามด้วยกลีบดอกนะครับ ซึ่งวันนี้ครูให้กลีบดอกเป็นสีม่วงนะครับ เราก็จะหยอดตามลงไปเลยนะครับ หยอดประมาณครึ่งดอกนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เมื่อเราหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องรอให้เขาเซตตัวนะครับ ก่อนที่เราจะมาแกะได้ เมื่อเราหยอดดอกไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของฐานดอกไม้กัน ซึ่งตัวนี้เราจะใช้เป็นฐานพลาสติกนะครับ เป็นขนาด3เซนคือตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาวุ้นกะทิที่ไม่ต้องกรองเนื้อออกนะครับ มาหยอดเป็นในส่วนของฐานนะครับ ก็วิธีการหยอดก็จะหยอดประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหยอดยังไงครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มหยอดกันนะครับ เราก็จะหยอดประมาณครึ่งถ้วยนะครับ หยอดไปจนครบทุกถ้วยเลยนะครับ ตามจำนวนดอกไม้ที่เราได้ทำไว้นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับเมื่อเราหยอด วุ้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องรอให้ตัวฐานเนี้ยเซตตัวดอกไม้เซตตัวเมื่อทั้งสองสิ่งเซตตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะมาประสานกันครับอันนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับเรารอก่อนแป๊บหนึ่งครับครับเมื่อวุ้นเราเซตตัวดีแล้วนะครับเราก็จะมาประสานกันซึ่งวิธีการสังเกตว่าวุ้นเซตตัวดีก็คือเราจะอาจจะสัมผัสนะครับผิวหน้าก็จะตึงๆแล้วหรือวิธีที่2ก็คือการยกมาสัมผัสโดยใกล้ก็คือถ้าเขายังอุ่นๆแสดงว่าเขายังไม่เซตตัวนะครับต้องรอให้เขาเย็นนะครับเราจึงสามารถจะแกะได้ถ้าเซตตัวไม่ดี วุ้นก็จะเละนะครับเดี๋ยวเรามา ประสานกันเลยนะครับซึ่งวิธีประสานก็คือของครูก็จะใช้น้ำกะทินะครับที่กรองเนื้อออกแล้วมาเป็นตัวประสานครับจะประสานยังไงมาดูกันเลยนะครับวิธีการประสานนะครับ เราก็จะใส่น้ำกะทิลงไปก่อนนะครับให้เกือบเต็มถ้วยแล้วเราก็จะมาแกะพิมพ์วิธีการแกะนะครับก็จะ ง้างนิดนึงนะครับแล้วก็เอาสัมผัสคว่ำลงแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยครับดันลงไปนิ้ว2นิ้วเนี้ยก็ดันขึ้นมานะครับจะสลับทางกันก็จะออกมาแล้วก็เอาไปวางใน กะทิที่เรา ใส่ไว้แล้วนะครับแต่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับง้างนิดนึงนะครับสี่มุมเสร็จแล้วคว่ำดอกแล้วก็งัดขึ้นจึ้งครับ อันนี้คือผลงานสำเร็จนะครับก็คือเมื่อเราประสานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รอให้ที่เราประสานเซตตัวดีแล้วเราก็แพ็คใส่กล่องแช่ตู้เย็นเป็นงานเสร็จพิธีครับครับต่อไปนะครับเราก็จะมาหยอด ดอกไม้แฟนซีกันนะครับซึ่งจะเป็นพิมพ์ขนาด5 เซนนะครับก็คือตัวนี้นะครับวันนี้ครูจะมาสอนหยอดดอกกุหลาบนะครับดอกลีลาวดี ดอกบ๊วย ดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกกล้วยไม้ครับ ซึ่งวิธีการหยอดก็จะเหมือนกับขนาด 3 เซนเลยนะครับ ใช้หลักเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่การกรองเนื้อกะทินะครับ เราจะเอากะทิที่กรองเนื้อออกแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นน้ำกะทิอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีเนื้อมะพร้าวนะครับ จากนั้นเราส่วนนี้ไป ผสมสีนะครับ สีก็แล้วแต่ที่เราชอบเลย แต่วันนี้ครูจะเอากุหลาบเป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ ครับ เมื่อเราผสมสีเสร็จแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการใส่ กะทิสีขาวนะครับ ประมาณครึ่งดอกนะครับ แล้วก็จะตามด้วยกะทิที่ผสมสีแล้วนะครับ ใส่จนเต็มเลยนะครับ สีจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับการ ยกเวลาเราเทครับ ใส่ประมาณครึ่งดอกครับ แล้วก็ใส่สีไม่ต้องรอให้เขาแข็งตัวครับ กุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นดอกลีลาวดีนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลย ใส่สีขาวก่อนนะครับ ครึ่งดอก แล้วก็ตามด้วยสีที่เราผสมแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น ดอกบ๊วยนะครับ ซึ่งดอกบ๊วยจะแตกต่างกับ2ดอกนะครับ คือดอกบ๊วยครูจะใส่สีก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยกะทินะครับ อันนี้ แล้วก็กะทิสีขาวตามลงไป โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็น ส่วนของดอกทานตะวันกับดอกกล้วยไม้นะครับ ก็จะใช้วิธีการเดิมคือเราจะหยอดเกสรก่อน เมื่อเกสรเซตตัวแล้วเราถึงจะหยอดตัวกลีบของดอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำยังไงครับสำหรับดอกทานตะวันนะครับครูจะให้เป็นเกสรจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็จะใช้หลอดหยดเนี่ยครับตัวบีบขึ้นมา แล้วก็หยอดตามรูปเกสรเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกสรของกล้วยไม้นะครับ เกสรของกล้วยไม้ครูจะใช้สีเหลืองนะครับ ซึ่งสีนี้ก็แล้วแต่ตามชอบเลยครับ อันนี้ครูสอนเบื้องต้น จะเจาะด้วยกันอยู่3ส่วนกลีบที่1 2 3ครับ ครับเมื่อเราหยอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องรอให้เขาเซตตัวแป๊บนึงครับ แล้วเราค่อยหยอดตัวกลีบต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะเซตตัวแล้วครับ เดี๋ยวเรามาหยอดตัวกลีบต่อเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะหยอดกันเลยนะครับ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ หยอดทับไปเลย ใส่จนเต็มดอกเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นดอกกล้วยไม้นะครับ ดอกกล้วยไม้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ก็ผสมสีให้เข้ากัน สีก็ตามชอบเลยครับ เสร็จแล้วก็หยอดทับลงไปเลย เมื่อเราหยอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอให้เขาเซตตัวนะครับ ซึ่งช่วงเวลานี้อาจจะใช้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ แต่ถ้าเรารีบหรือเร่งด่วนนะครับ เราสามารถเอาพัดลมมาช่วยเป่าได้นะครับ โอเค ระหว่างนี้เรารอก่อนนะครับ เมื่อวุ้นเซตตัวดีแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการดูก็เหมือนเดิมครับ ลองแตะลองสัมผัสดู ถ้าเขาตึงๆแสดงว่าเขาเซตตัวดี มันก็จะมาแกะกันครับ ซึ่งวิธีการแกะก็เหมือนเดิมครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการหยอดดอกไม้แฟนซีนะครับเป็นขนาด 3 เซนและ 5 เซนนะครับ ก็หน้าตาก็ออกประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกหากล่องหรือแพ็กเกจใส่ได้ตามใจชอบเลยครับ